สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าป่าคือเก่าครับ วันอาทิตย์ครับ มื้อแลง ยามแลงครับ เก็บเห็ดคือเก่าครับ ไปครับ ผู้ฮ้อนครับ นี่ ป่าฮ้อนครับ เอาไปเบิ่งกันครับ เอาครับ อากาศเอาครับ บรรยากาศครับ ฮ้อนครับ โอ้ เจอแล้ว โอ้ เห็ดขาว เห็ดดินครับ นี่งามเลยครับ ครับพี่น้อง ดอกงามเลย เห็ดดินเด้อพี่น้องเลย โอ้ ผุ้นครับ หลายครับ อุ้ย ออกหลายครับ อากาศมันเอา ออกดีแท้เห็ด หมู่บ้านก็มาครับ สงสัย ก็เลยมาอีกมื้อนี้ นี่ครับ ออกดีแท้ ออกดีแท้ อู้ย ป่านี่บ่มีผู้ใดขึ้นมาใกล้จักคน นี่ครับ กำลังแกงแซ่บเลยดอกนี่ นี่ครับ โอ้ ป่าครับ ป่าเห็ดคักๆ ตัวนี้ นี่ นี่ครับ โอ้ ดอกนิดหน่อยนะครับ แกงแซ่บครับ ขี้ดินหลายเนี่ย นี่ครับ โอ้ เห็ดล้วนๆ ตัวนี้ นี่ครับ ดอกงามๆ ครับ นี่กำลังจูมครับ เห็ดดินนะครับนี่ ถ้ามันอยู่ก็อยู่เป็นหมู่เลยแหละ ออกมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนี่ นี่ครับ โอ้ แกงกินแลงนะครับ หมู่บ้านนี่แกงกินหมดแล้ว แกงกินสองเทื่อ แกงกินยามสวยเทื่อนึง แล้วก็แกงไปกินโรงงาน หม้อบักใหญ่ อย่างแซ่บเลย กินนำกันนึกว่าห้าหกคน หมดขอหลอ ติดใจหลายเห็ดเผิ้ง เห็ดดินครับ หมู่นี้มันเห็ดดิน เห็ดดิน โอ้ย ออกมาเป็น บ่ทันได้ฮอดป้าย ป่าเห็ดนั่นครับ บ่ทันได้ฮอดป่าเห็ดเผิ้ง อันนี้ป่าเห็ดดินอยู่ครับ หลายครับ หลายครับ คุณ แต่ดอกงามครับ ม่วงนี่เต็มคูแล้ว เต็มคูแล้วครับ บ่ทันได้ไปฮอดไสอยู่ ยังบ่ทันได้เห็ดเลย เห็ดเผิ้งอยู่ครับ เดี๋ยวฮอดเห็ดเผิ้งอีกท้ายเบิ่งใหม่ครับ